สวัสดีค่ะ วันนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมากินอะไรเอ่ย
กะเพราไก่ค่ะลูก
กะเพราไก่ๆดูเป็นสีน่ากินมากเลย
ร้อนๆค่ะ ร้อนๆ ค่ะ น่ากินน้องเอิญเอิญกินกับยายสองคนนะคะ
ใช่ค่ะ
น่ากินไหมลูก
น่ากินค่ะ
ใครทำคะ
ยายใส
ยายใสทำนะคะ จานของน้องเอิญนี่ข้าวไม่เยอะค่ะเด็ก
วันหลังเดี๋ยวจะพาไปเก็บปลาเก็บปูกันนะคะ
เลยใช่ให้มีน้ำให้ฝนตกเยอะก่อนเนาะคุณยายจะไปถ่ายให้ดู
ใช่ เพราะว่าตอนบัวนี้เราก็ไปเก็บได้หอยเยอะเลย
จ้าเรามาปล่อยไว้ที่อ่างบัวเรา
ใช่
ไม่รู้ว่า นั่นอ่ะกินเลยค่ะลูกโอเคเลยกินเลยค่ะไม่รู้อร่อยไหม
จะลองชิมดูก่อน
เดี๋ยวชิมซิ คุณยายดูซิน้องเอิญเป่าด้วยลูกร้อนมากเลยทำใหม่ๆควันยังมีเลย โอ้ยหิวมากหิวจัดค่ะ วันนี้หิวจัด
อืม
อืมอร่อยเลยลูกเยี่ยมไหมคะ
อร่อย อืม
กินง่ายๆเนาะค่ะเนาะมีอันอย่างเดียวกับข้าวเฮ็ดหลายก็เมื่อย กินบ่หมด <laughs> กินบ่หมดแล้วก็ต้องใส่ตู้เย็นมันเป็นอาหารเก่ามันบ่ดีเนาะค่ะเนาะต้องเฮ็ด หน่อยๆกินให้มันหมดนะคะยายใสบ่มักเฮ็ดกับข้าวหลายอย่าง เฮ็ดกับข้าวหลายอย่างมันเหลือต้องไปเก็บตู้เย็นอีกมันเป็นอาหารเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อละอย่างไป
อร่อยมากๆเลย
อร่อยลูก เยี่ยม Very good เยอะลูกเยอะค่ะ น้ำคุณยาย
ไปเอาน้ำกัน
กะเพราใส่ขิงนิดนึงนะจ๊ะนะเพราะว่ายายใสอยากกินขิง ขิง ค่อยๆลูกเอาน้ำขวดใหญ่นะลูกนะ
ขวดเล็ก
ขวดเล็กเอาไว้ให้นั่นตัวลูก อัน
แต่วันนี้ไม่มีคนมาแล้วอ่ะ
เอาไว้ให้ เผื่อมันนั่นลูกเลยไม่ค่อยได้ไปซื้อดิลูก
ยังถือไม่ได้
นี่จะค่อยเอาลูกค่อยกินให้ก่อน ไหนดูสิ
อร่อยดีนะคะมากินด้วยกันไหม
ไม่อันบ่ใส่พริกเนาะค่ะเนาะเพราะยายใส่กินเผ็ดบ่ทันได้ กินบ่ใส่พริกใส่แต่กระเทียมแล้วก็น้ำมันแล้วก็ผัดๆๆไก่ให้สุกแล้วก็ใส่ด้วยขิงใส่กะเพราเติมด้วยรสดีกับอัน ซีอิ๊วขาวเนาะค่ะเนาะน้ำตาลนิดนึงค่ะ
เพราะว่ายายสายไปผ่าตัดมา
ใช่ค่ะ ตัดมากินแล้วเจ็บไม่ได้ค่ะ อร่อยมากเลยรสชาติแบบนี้คุณยายชอบ
หนูก็ชอบ
เป๊ะเป๊ะมากเลย ยายไม่ชอบทำอาหารแล้วชิมไปด้วยไง
ไม่อร่อยอ่ะ
กึ๋นกึ๋นลูก
แม่ จริงเหรอ
กึ๋นกึ๋นกับตับไง ถ้าไม่กิน ถ้าหนูไม่กินก็เอาวางไว้ ไว้
เดี๋ยวแม่พี่เจียง
แล้ววางนี่ เดี๋ยวให้พี่ซอง
เลี้ยงเลี้ยง เดี๋ยววันหลังนะคะ ถ้าเชอร์รี่มันมีแบบเต็มต้นแบบแดงสุดๆเลย จะพาไปดูเลย
พาไปดูเลยนะ
ใช่ จะพาไปดูแบบ แล้วก็เด็ดมานะคะ แล้วก็เอามากิน ต้นเชอร์รี่มันจะเปรี้ยว แต่ว่ามันอร่อยดีนะ อร่อย
ลูกใหญ่ด้วยนะลูกนะ บ้านคุณยายลูกใหญ่ด้วย อร่อยมาก คุณยายทำอร่อยมาก
พอยัง ฮะ
ยัง เดี๋ยวจะบอก อร่อย กินไปเรื่อยลูก วันนี้ฝนตก ฝนตกทั้งวัน ตกหยุดๆ
หิวน้ำ
ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
บ๊ายบายค่ะ
มื้อหน้า มื้อหน้ามื้อรุ่นยายใสสิถ่ายให้เบิ่งอีกว่าเฮ็ดหยังกิน เฮ็ดหยังแต่ละมื้อเนาะค่ะเนาะ กิจกรรมอิหยังกับหลานๆ เพราะว่ายายใสมันมีนิดมีหยังยายใสก็อยากถ่ายให้ฝากพี่ฝากน้อง ตอนพี่น้องๆทุกคนล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ